สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในชั่วโมงของรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของพุทธประวัติ โดยคุณครูจิรารัตน์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถเล่าพุทธประวัติตอน ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานได้ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ เราลองมาทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปในชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ ในชั่วโมงที่แล้ว เราได้เรียนรู้กันถึงเรื่องของความสำคัญของพระพุทธศาสนากันไปแล้วนะคะ ซึ่งสามารถสรุปความสำคัญได้ดังนี้ค่ะ ประการที่ 1 พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ประชาชนไทยส่วนใหญ่นับถือ และสืบทอดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ประการที่ 2 พระพุทธศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีค่ะ ประการที่ 3 พระพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคนไทยมาช้านานค่ะ ซึ่งถือได้ว่าศาสนามีความผูกพันกับการดำเนินชีวิตของคนไทยมาช้านานค่ะ พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อชีวิตและสังคมไทย ทั้งทางด้านศิลปะวัฒนธรรม และจารีตประเพณีอันดีงามค่ะ นอกจากนี้พระพุทธศาสนายังมีส่วนช่วยกล่อมเกลาจิตใจคนไทย ให้มีความสงบสุขตลอดมาค่ะ และในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพุทธประวัติมาให้นักเรียนได้รับชม ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน สบายดีกันหรือเปล่าคะ วันนี้เป็นเช้าวันหยุดค่ะ เอ๊ะว่าแต่พลอยกำลังจะไปไหนกับคุณตาแต่เช้ากันล่ะคะ เรามาดูกันสิคะ ว่าเช้าวันหยุดแบบนี้ พลอยจะไปทำอะไรกัน
สนใจรูปภาพพุทธประวัติหรือลูก
ค่ะคุณตา ทุกรูปเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยเหรอคะ
ใช่แล้วลูก หลวงตามาพอดีเลย เรากราบหลวงตากันก่อนนะ เจริญพร วันนี้มากันสองคนตาหลานด้วยโยม
ค่ะ วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ไปทำธุระบ้านคุณลุงค่ะ พอดีคุณตาจะมาทำบุญที่วัด หนูเลยตามมาด้วยค่ะ
ดีแล้วล่ะโยม มันทำบุญทำกุศลตั้งแต่เด็ก แล้วกำลังคุยอะไรกับตาอยู่ล่ะลูก พอดีพลอยสนใจภาพพุทธประวัติที่ติดอยู่อะครับ ถ้าเช่นนั้นหลวงตาจะเล่าให้ฟังดีไหมล่ะโยม
ดีค่ะ
พุทธประวัติก็คือประวัติของพระพุทธเจ้า เริ่มตั้งแต่ประสูติหรือวันเกิดพระพุทธเจ้าเมื่อวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ณ สวนลุมพินีวัน ดินแดนระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ ทรงพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา เมื่อมีพระชนมายุ16 พรรษา ทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธรา หรือพิมพา ต่อมามีพระโอรสหนึ่งพระองค์ มีพระนามว่าราหุล
เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสงค์ที่จะหาทางช่วยเหลือให้พระองค์พ้นทุกข์และให้ชาวโลกพ้นทุกข์ด้วย พระองค์จึงตัดสินใจที่จะออกผนวชเพื่อค้นหาทางดับทุกข์เมื่อพระชนมายุได้ 29 พรรษา หลังจากที่ออกผนวชแล้ว พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเพียร นั่นก็คือการทรมานร่างกาย เพื่อที่จะค้นหาวิธีที่ช่วยให้ตนเองและผู้อื่นพ้นทุกข์ พระองค์ใช้เวลานานถึง 6 ปีจึงได้ตรัสรู้ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ซึ่งตรงกับวันที่พระองค์ประสูติโดยทรงมีพระชนมายุ 35 พรรษา
และหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จไปแสดงธรรมครั้งแรกที่เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทำให้เกิดผู้บรรลุธรรมและเกิดพระภิกษุรูปแรกขึ้นในพระพุทธศาสนา คือท่านโกณฑัญญะ หลังจากที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอนประชาชนเป็นเวลานานถึง 45 ปี พระองค์ก็ได้เสด็จปรินิพพานหรือวันสิ้นพระชนม์ของพระพุทธเจ้าที่เมืองกุสินาราในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 เมื่อพระชนมายุได้ 80 พรรษา พอครบ 7 วันในวันรุ่งขึ้นก็มีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระองค์ เป็นยังไงบ้างโยม พุทธประวัติของพระองค์พอเข้าใจภาพต่างๆมากขึ้นไหมลูก
ค่ะหลวงตา หนูจำได้ว่าพระพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และก็ปรินิพพาน วันเดียวกันเลยใช่ไหมคะคุณตา
ใช่แล้วลูก ตาจะสรุปให้ฟังอีกรอบก็แล้วกันนะ พระองค์มีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา ประสูติเมื่อวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 และทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา ต่อมามีพระโอรสหนึ่งพระองค์ พระนามว่าราหุล และพระองค์ก็ได้ออกผนวดเพื่อค้นหาวิธีดับทุกข์ ต่อมาก็ได้ตรัสรู้และได้แสดงพระธรรมแก่ประชาชน จนเสด็จปรินิพพานซึ่งเป็นวันเดียวกันตามที่พลอยเข้าใจถูกต้องแล้วลูก นี่ก็สายแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ว กราบลาหลวงตาก่อนนะลูก
ค่ะ
เจริญพร
เอาละค่ะน้องๆ พอจะทราบพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าโดยสังเขปกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ สำหรับครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากได้ชมคลิปวิดีโอจบลงไปแล้ว นักเรียนคงจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพุทธประวัติมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาช่วยสรุปบทเรียนกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ เราลองมาดูความหมายของพุทธประวัติกันก่อนนะคะ พุทธประวัติหมายถึงประวัติของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสดาของพระพุทธศาสนา คำว่าศาสดาก็หมายถึงผู้ที่ก่อตั้งศาสนาขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่พระองค์ประสูติหรือว่าเกิด จนกระทั่งปรินิพพาน หรือว่าตายนั่นเองค่ะ พุทธประวัติตอนแรกนะคะ คือตอนประสูติ พระนามเดิม หรือว่าชื่อเดิมของพระพุทธเจ้าคือสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะ ประสูติในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ที่สวนลุมพินีวัน ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชานั่นเองค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะเป็นโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะกับพระนางสิริมหามายาค่ะ จากภาพนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติ ณ สวนลุมพินีวันค่ะ ครั้นเมื่อเจริญวัย พระองค์ได้รับการศึกษาจนสำเร็จ และได้อภิเษกสมรส หรือว่าแต่งงานกับพระนางยโสธรา หรือว่าพิมพาค่ะ และต่อมาเมื่อพระองค์มีพระชนมายุ 16 พรรษา มีพระโอรสประนามว่าราหุล พุทธประวัติตอนต่อไปนะคะ ตอนตรัสรู้ เมื่อประชนมายุได้ 29 พรรษา เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวช หรือว่าบวช พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เมื่อประชนมายุ 35 พรรษา ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อตรัสรู้แล้ว พระองค์ทรงแสดงธรรมครั้งแรกที่เรียกว่า ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 และเหตุการณ์ในครั้งนั้น ส่งผลให้เกิดพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา นั่นก็คือพระโกณฑัญญะนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นพุทธประวัติตอนสุดท้ายนะคะ คือตอนปรินิพพาน หลังจากตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้เผยแผ่หลักธรรมให้กับประชาชน เป็นเวลานานถึง 45 ปีค่ะ และต่อมาพระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานใต้ต้นสาละเมืองกุสินารา เมื่อพระชนมายุได้ 80 พรรษาค่ะ เหตุการณ์ในวันนั้นตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาเช่นเดียวกันค่ะ และในวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมการจับคู่ภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติมาให้นักเรียนลองฝึกทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจของบทเรียนในวันนี้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ กิจกรรมจับคู่ภาพ ให้นักเรียนสังเกตภาพทางด้านซ้ายมือ ซึ่งจะเป็นภาพพุทธประวัติตอนต่างๆนะคะ จากนั้นให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่กับคำที่กำหนดให้ทางด้านขวามือ ซึ่งจะมีคำว่าตรัสรู้ ประสูติ อภิเษกสมรส และปรินิพพานค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว คุณครูจะให้เวลาในการคิดประมาณ 15 วินาทีค่ะ เริ่มลงมือทำได้เลยค่ะ หมดเวลาค่ะ นักเรียนคงได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ เราลองไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยคำตอบนะคะ ภาพที่ 1 เป็นภาพพุทธประวัติตอนปรินิพพาน ภาพที่ 2 เป็นภาพพุทธประวัติตอนตรัสรู้ และภาพที่ 3 เป็นภาพพุทธประวัติตอนประสูติค่ะ ตอบถูกกันไหมคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมท้ายชั่วโมงในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีใบงานเรื่องพุทธประวัติ ให้นักเรียนลองฝึกทำกันค่ะ โดยให้นักเรียนระบายสีภาพพุทธประวัติ ตอนประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน แล้วเขียนชื่อใต้ภาพให้ถูกต้อง โดยมีคำที่กำหนดให้ดังนี้ค่ะ คำที่ 1 ประสูติ คำที่ 2 ตรัสรู้ และคำที่ 3 ปรินิพพานค่ะ โดยภาพที่กำหนดให้จะมีด้วยกัน 3 ภาพนะคะ ให้นักเรียนลองพิจารณาดูว่าแต่ละภาพนั้นเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติตอนใด และนำคำที่กำหนดให้มาเติมลงไปใต้ภาพให้ถูกต้อง พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำใบงานกันด้วยนะคะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ พุทธประวัติเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ประสูติจนถึงปรินิพพาน และถ้านักเรียนสังเกตจะพบว่า พระพุทธเจ้าทรงประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานในวันเดียวกัน นั่นก็คือตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 และเป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งวันวิสาขบูชานั้นถือได้ว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของโลกค่ะ